เรื่องต่อมาครับกรณีที่ทางคุณอภิสิทธิ์เองรวมทั้งคุณสุเทพและสมาชิกออกมาโจมตีการทำงานของคุณธาริตเพ็งดิษฐ์ อธิบดี ดี เอส ไอ นะครับกรณีที่มองว่าน่าจะเป็นการตั้งธงในการดำเนินคดี การสลายการชุมนุมของที่มีผู้เสียชีวิต เก้าสิบแปด ศพและเจ็บ สองพัน เนี่ยแล้วก็โดยโดยเฉพาะคดีที่คดีแรกนะครับของนายพันคำกองเนี่ยก็อาจจะมีแจ้งข้อกล่าวหา ในฐานะที่เป็นผู้บริหารที่อยู่ฝ่ายการเมืองและน่าจะบริหารผิดพลาดจนทำให้เกิดคนเสียชีวิต แล้วบางคนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ถึงกับขู่นะครับว่าอาจจะต้องติดคุกก่อนเกษียณอันนี้ผมมองว่าเป็นการกดดันการทำงานของฝ่ายข้าราชการประจำของฝ่ายค้านนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกคุณสุเทพเป็นรองนายกคุมกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ชื่นชมคุณธาริตรวมทั้งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์พอวันนี้คุณธาริตก็ดำเนินไปตามกฎหมายยิ่งผมฟังให้สัมภาษณ์ว่าคุณธาริตก็เคยรายงานคุณอภิสิทธิ์เรื่อง สิบเอ็ด ศพนะครับที่มองว่าอาจจะเสียชีวิตจากการการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่คุณอภิสิทธิ์ก็บอกให้ดำเนินการต่อและให้รายงานทางกองทัพให้ทราบวันนี้คดีเหล่านี้ก็คืบหน้าแต่วันนี้กลับที่น่าจะเป็นการขู่และกดดันคุณธาริตผมเชื่อว่านี่คือการกระทำที่น่าจะผิดกฎหมายนะครับซึ่งผมต้องตรวจสอบนะครับถ้าเข้าข่ายก็คงจะต้องดำเนินการเพราะทางกฎหมายและร้องเอาผิดด้วยเพราะเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ชอบและไม่ถูกต้องคนที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีหรือคนที่เป็นสสในในพรรครัฐบาลเนี่ยมาดำเนินการลักษณะให้สัมภาษณ์นะครับไม่ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเขาดำเนินการต่อไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับควรให้คุณธาริตและกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดำเนินการในการที่จะตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมเพราะการที่จะแจ้งข้อหาใครมันก็เป็นคณะกรรมการไม่ว่าคุณธาริตเขาบอกแล้วไม่ใช่ ดี เอส ไอ อย่างเดียวก็ยังมีทั้งตำรวจทั้งอัยการและมีเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นคณะกรรมการในการพิจารณานะครับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าอย่าลักษณะไปการกดดันเจ้าหน้าที่เพื่อหวังผลที่ให้ตัวเองพ้นผิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ